มื้อนี้มาศาลาแก้วกู่ครับ หนองคายครับ ปีใหม่แล้วครับ วันที่ 29 28 ครับมื้อนี้ 28 ธันวา นักท่องเที่ยวมาหลายๆ ครับ 4 โมง ศาลาแก้วกู่ ของพระศิวะมหาเทพ ภายในบริเวณศาลาแก้วกู่ครับ มีอยู่สามชั้นครับ กำลังเดินขึ้นมาชั้นที่ 2 ครับ ของเก่าโบราณหลายครับ ชั้น 2 ครับ มีแต่รูปปั้นสมัยโบราณอย่างหลายเลยครับ ปู่ฤาษีหน้าวัว
หนึ่ง สอง สาม ปลุกเสกมาเป็นงานอีหลีล่ะ เฮ็ดแบบมีชีวิตนะ แต่ที่จริงมันบ่แม่นงานสร้าง เขาเฮ็ดให้องค์พระพิฆเนศนี่เด้ นี่
ของเก่าโบราณ
ของเก่าโบราณ
กลองใหญ่สมัยโบราณครับ กลองยาว สูงประมาณ 2 เมตร 50 3 เมตรนะครับ
หามันบ่มีแม่นบ่ว่า
อันนี้มันหยังบุนี่
อันนี้เขาเรียกหยัง
จักแนวอิหยังบุนี่
อย่าว่าเห็ดรองเท้าเด้อ
เออ คืออยู่
โอ้ เห็ดรองเท้าพระพุทธเจ้า
เออ กลองหมากแข้ง ขึ้นมาชั้น 3 ครับ
ลงทางวัดเพียง
มีปลาเสยติ ตายไปนี้ปลา
ปล่อยปลามาใส่ บ่ให้มีว่ากิน
ภายในบริเวณศาลาแก้วกู่ครับ รูปปั้น คำว่าเมืองโบราณครับ นี่ครับ
ย่างลอดถ้ำนะครับ เข้าปากถ้ำ ตัดกรรมตัดเวรครับ ศาลาแก้วกู่
หม่องตัดกรรมตัดเวรครับ สิเป็นวงเวียน เป็นวงกลมครับ รูปปั้นต่างๆ เป็นคติสอนใจครับ อันนี้นอนเจ็บ นี่ก็แต่งงาน มาเป็นขอทาน ผู้บ่าวผู้สาวตายมาก็เป็นจั่งซี้นะครับ เหลือแต่โครงกระดูกครับ รูปปั้นต่างๆ เป็นคติธรรมคำสอนเบิดครับ นี่ก็เป็นคนตายครับนี่ ยืนชี้นิ้วให้เบิ่ง เกิดมาแล้วก็ตายจั่งซี้นะครับ ในที่สุดก็เหลือแต่เชิงตะกอนฟอนครับ ที่สิ้นสุดของมนุษย์แห่งลาภยศสรรเสริญสุข และจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น คำสอนเพิ่นเขียนไว้ครับ